สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Kang The Conqueror ใน part ที่ สิบ กันดีกว่านะครับ ก็ใกล้จะจบกันเต็มทีแล้วเนาะกับเรื่องราวที่สรุปถึงจุดเริ่มต้นของ Kang The Conqueror ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าตัวละครของ Kang เองนะแตกต่างกันมากเลยนะครับ จากในเวอร์ชั่นของหนังแล้วก็เวอร์ชั่นของ comic เนาะโอเค เรามาฟังกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเช่นไรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยกับเหตุการณ์ Kang The Conqueror ใน part ที่ สิบ นั่นเอง หลังจากที่แข่งนั้นได้เปิดใช้งานเครื่องมือที่เขาได้ประดิษฐ์ขึ้นมา ดูเหมือนว่าตัวของราวอนน่านั้นจะถูกยิงเข้าไปยังกาลเวลา แล้วก็ถูกส่งเข้าไปให้กระจายเข้าไปอยู่ตามช่วงเวลาต่างๆ ใช่แล้ว ตัวของเธอจะต้องเข้าไปอยู่ในห้วงกาลเวลา ในห้วงระหว่างดวงดาว ใช่แล้วสิ่งที่แข่งทำนั้น ตัวของเขาไม่อาจยอมเสียตัวของราวอนน่าไปได้ เขาได้พยายามทุกวิถีทางแล้ว เขาได้เรียนรู้จากพระจากหลากหลายศาสนา พระจากดวงดาวต่างๆ แต่สุดท้ายเขาก็ได้ข้อสรุปว่าการที่เราจะปล่อยให้ความรักของเราตาย มันเป็นเรื่องของเด็กผู้ชาย แต่สำหรับชายชาตรีแล้ว เขาต้องได้ความรักมาครอบครองให้จงได้ ตัวของเขานั้นได้ใช้เทคโนโลยีแห่งกาลเวลาทั้งหมดที่เขามี ในการที่จะหาวิธีทางทำให้เขานั้นได้สมหวังกับราวอนน่าตัวของเขานั้นได้เจาะลึกลงไปยังห้วงแห่งกาลเวลาและความเป็นจริง และเขาก็ได้เจอเส้นด้ายแห่งโชคชะตา ซึ่งการที่เขานั้นได้ยิงราวอนน่าไปยังช่วงเวลานั้น มันคือการที่ทำให้ตัวของเธอนั้นถูกผูกพันกับช่วงเวลา ราวกับว่าเปลี่ยนราวอนน่าให้กลายเป็นเส้นด้าย ที่ถักทอเข้าไปรวมกับเส้นสายแห่งโชคชะตาขนาดใหญ่ ทำให้เธอนั้นต้องติดอยู่กับความเป็นจริง และเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อทำให้ตัวของเขามีโอกาสอันไม่สิ้นสุด ที่จะสามารถช่วยตัวของเธอ นี่เป็นแผนของอัจฉริยะชัดๆ มันเป็นแผนที่ไร้ที่ติจนกระทั่งมันได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่แข่งนั้นได้ส่งราวอนน่าไปตามกาลเวลา ทำให้ตัวของเธอเกิดใหม่นับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่ว่าตัวของเขาจะไล่ตามไปยังกาลเวลาช่วงต่างๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ปีที่ สี่พัน ปีที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ปีที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปีที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ปีที่ สองพันหนึ่ง ปีที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ปีที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ปีที่ สองพันยี่สิบเจ็ด หรือแม้แต่ในปี เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ไม่มีครั้งไหนที่ตัวของเขานั้นจะได้สมหวังกับราวอนน่าแม้แต่ครั้งเดียว และราวอนน่าจากปี เจ็ดพันหกร้อยสามสิบสี่ ในยุคนั้นไม่มีมนุษย์หลงเหลืออยู่แล้ว แต่เป็นราวอนน่าที่เกิดขึ้นในรูปแบบของไซบอร์กหุ่นยนต์ แต่ถึงกระนั้นโชคชะตาก็ยังทำให้เธอนั้นเกิดมาได้ สุดท้ายแล้วตัวของเธอไม่ได้เสียชีวิตลง ตัวของเธอสามารถรอดมาได้ และตัวของเขาก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วราวอนน่านั้นอยู่ที่นี่กับเขาใช่แล้วครับ หลังจากที่แข่งนั้นได้พยายามจะช่วยราวอนน่ามานับครั้งไม่ถ้วน ตัวของราวอนน่าจากปี เจ็ดพัน หกร้อยสามสิบสี่ ก็ได้รู้ถึงความจริงว่าทำไมตัวของเธอถึงเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเดินทางมาแก้แค้นตัวของแข่งถึงโคโนโปลิสแห่งนี้แก แกมันปีศาจร้ายแกทำแบบนี้ได้ยังไงแกกล้าดีมาทำแบบนี้ได้ยังไงกันตัวของราวอนนาได้โจมตีใส่แข่งแต่แข่งนั้นสามารถป้องกันเอาไว้ได้ราวอนนาเธอมาที่นี่ได้ยังไงกันเครื่องจักรอันยิ่งใหญ่ในยุคของฉันมันรับรู้ถึงกาลเวลามันสามารถเห็นได้ว่าใครเป็นคนที่เข้ามาและเปลี่ยนแปลงกาลเวลาไปและฉันก็ได้กลิ่นของแกตลอดช่วงห้วงเวลาที่มันผ่านมาชีวิตของฉันตัวของแกหลอกฉันทำให้ฉันคิดว่าแกเป็นคนดีแต่สุดท้ายตัวของแกก็ขโมยชีวิตของฉันไปแต่แข่งก็บอกว่าไม่เขาไม่ได้ทำแบบนั้นฉันช่วยตัวของเธอไว้ต่างหากลาวาน่าตัวของเธอก็ช่วยฉันด้วยเช่นกันและฉันก็รักเธอฉันรักเธอเข้าใจไหมตัวของเธอน่ะตัวของเธอช่างงดงามมากเหลือเกินลาวาน่าฉันเลยฉันเลยสลักตัวของเธอเอาไว้ในกาลเวลายังไงล่ะแต่ลาวาน่าก็ได้สวนกลับมาว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของแกที่จะมาทำแบบนี้ แกมันก็แค่ไอ้นาธาเนียลริชาร์ดที่น่าสงสารแข่งนั้นรู้ได้ในทันทีว่านี่ไม่ใช่ราวาน่าที่ตัวของเขาจะสามารถชนะใจได้ตัวของเธอเองก็คงจะเป็นแค่อีกหนึ่งความล้มเหลวนั่นแหละแล้วจากนั้นตัวของแคงก็ได้หยิบปืนของเขามายิงใส่ราวาน่าในทันทีแต่ราวาน่าคนนี้นั้นก็รู้อยู่แล้วว่าตัวของเธอเนี่ยไม่ได้มาเพื่อรอดชีวิตอย่างน้อยตัวของฉันเนี่ยก็จะได้ช่วยคนอื่นตัวของฉันอาจจะไม่เคยมีโอกาสได้เป็นอิสระจากตัวของนายแต่ตัวของฉันสักคนแค่คนเดียวก็พอมันอาจจะมีโอกาสที่จะได้มีชีวิตอิสระถึงฉันจะไม่สามารถปลดปล่อยพวกเขาจากกาลเวลาได้แต่อย่างน้อยฉันก็ขอปลดปล่อยพวกเขาจากตัวของแกแล้วกันนะแข่งตัวของราวาน่านั้นเตรียมใจที่จะมาระเบิดตัวเองและฆ่าแข่งไปพร้อมกับเขาตัวของราวาน่าจะทำลายทั้งโคโนโปลิสนี้ แกนั่นแหละคือบาดแผลที่ต้องจัดการแข่งแกจงมอดไหม้ไปซะเถอะแล้วจากนั้นตัวของราวาน่าก็ได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเธอออกมาและทำลายโคโนโปลิสพร้อมกับตัวของแข่งด้วยเศษเถ้าธุลีของโคโนโปลิสนั้นได้กระจายไปทั่วห้วงกาลเวลาซึ่งไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็สามารถเห็นเศษซากของกาลเวลาเห็นเศษซากของโคโนโปลิสได้ในขณะเดียวกันนี้เองตัวของแข่งนั้นได้กระเด็นออกไปในห้วงเวลาซึ่งตัวของเขานั้นก็ได้พุ่งทะลุเวลาผ่านกาลเวลาในช่วงต่างๆมามากมายแข่งรู้ดีว่ากาลเวลาได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวตนของเขาและกำลังเอาคืนเขาแล้วเพราะฉะนั้นตัวของเขานั้นมีทางเลือกเดียวที่จะทำให้ตัวของเขานั้นสามารถไปต่อได้เขาได้นึกถึงช่วงเวลาในอดีตและตัวของเขาก็ได้เดินทางมายังช่วงเวลาแห่งนั้นตัวของเขามาถึงในช่วงเวลาที่เขาต้องการไปสิบนาทีก่อนที่ควรจะถึงตัวของเขามันเด็กกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มันเด็กกว่าที่ฉันจำได้และนั่นก็คือช่วงเวลาที่ตัวของแคงนั้นได้เดินทางไปเจอกับนาธาเนียลริชาร์ดเป็นครั้งแรกเหตุการณ์ที่หนูน้อยนาธาเนียลริชาร์ดได้เดินทางมายังปราสาทแห่งดูมและค้นพบตัวตนของตัวเองในอนาคตเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเหตุการณ์ที่ทำให้แคงได้ถือกำเนิดขึ้น ตัวของเขานั้นต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อทำให้มั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นให้ลูปของเวลานั้นมันเสร็จสมบูรณ์และตัวของเขานั้นจะมีตัวตนต่อไปตราบนานเท่านานดวงตาของหนูน้อยนั่นดวงตาของนาธาเนียลริชาร์ดดวงตาที่ข้าจำได้ว่ามันเคยเป็นดวงตาของข้ามาก่อน ข้ารู้สึกข้ารู้สึกถึงพลังข้ารู้สึกข้ารู้สึกถึงความเป็นไปได้ข้าจะเอาความเย้ยหยันออกจากตัวไอ้หนูนี่ให้หมด ข้าจะให้เขาข้าจะให้โอกาสกับเขาเหมือนกับที่ข้าได้รับจากปีศาจที่มันสร้างข้าขึ้นมาและด้วยความรู้ของข้าในตอนนี้ข้าจะช่วยหนูน้อยคนนี้จากความเจ็บปวดจากบาดแผลในใจ ฉันจะทำให้มันถูกต้อง เอาล่ะจงไปกับฉันซะนาธาเนียลริชาร์ดและจงกลายเป็นตัวของแข่งและจากนั้นเองนะครับผมเหตุการณ์ก็ได้วนลูปมาอีกครั้งตัวของนาธาเนียลริชาร์ดตัดสินใจเดินทางไปกับแข่งยังยุคอดีตแล้วก็ได้เรียนรู้จากแข่งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอยและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าประวัติศาสตร์นั้นได้วนมาอีกครั้งจากการเดินทางของแข่งที่เดินทางไปจนถึงจุดสิ้นสุดของเวลาแล้วสุดท้ายแล้วมันต้องกลับมายังจุดเริ่มต้นเพื่อทำให้ตัวของแข่งนั้นได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งแต่ในคราวนี้การเกิดมาใหม่ของแข่งนั้นมันจะเหมือนเดิมหรือไม่เรื่องราวเป็นยังไงรอติดตามชมกันได้ในบทสรุปของเรื่องราว Kang The Conqueror ใน part สิบเอ็ดเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวณตอนนี้เองเนี่ยเราทำอีเวนต์เป็นตอนๆมาแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะรวมคลิปกันให้นะครับผมอาจจะเป็นคลิปยาวคลิปละครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปลงในช่องหลัก Comic World Daily นั่นเองแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็จะบอกไว้ก่อนว่าคลิปเนี่ยมันอาจจะลง delay กว่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราทำมาหลายอีเวนต์มากๆแล้วก็ต้องไล่ลงอีเวนต์เก่าๆไปก่อนนะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ยอีเวนต์ใหม่ๆก็จะลงมาเรื่อยๆด้วยนั่นเองและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้เอามาฝากท่านผู้ชมกันนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Comic World Story นะครับและก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องน่าสนใจสำหรับชาวชาว Comic World เนี่ยมันเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับคือผมเนี่ยนะครับผมได้รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ยเฮ้ยชอบ comic อ่ะอาจจะชอบอ่านภาษาอังกฤษชอบหาความรู้อะไรกันถูกไหมก็เลยเอาสิ่งดีๆมานำเสนอให้นั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับเว็บไซต์ของคนไทยที่จะมีคอร์สเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมและสามารถซื้อแบบบุฟเฟ่ด้วยก็คือจ่ายรอบเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้เลยโอ้โหดูกันให้ตาแฉะไปเลยนะครับหาความรู้พัฒนาตัวเองกันซะหน่อยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีแพ็กเกจพิเศษนะถ้าซื้อเนี่ยแบบทั้งปีเลยอ่ะลดให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากราคา เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับลดไปเลยนะครับผมเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เพียงใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ ซี โอ เอ็ม ไอ ซี ดับเบิลยู ก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Comic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใน description ได้เลย นอกจากนี้เองเนี่ย ถ้าแบบไม่อยากซื้อแบบโอ้ยทั้งปีมันเยอะไปดูไม่ไหวนะครับ ซื้อเป็นคอร์สที่ตัวเองอยากเรียนอย่างเดียวก็ได้นะครับผมใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ เอ เอฟ เอฟ X แล้วก็ Comic นะครับผม C O M I C แล้วก็ W แล้วก็เติม หนึ่ง เข้าไปนะครับ อันนี้จะลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท จากราคาที่ลดอยู่แล้วด้วยนะครับ คือลด on top ไปเลย หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันเลยนะครับผม ยังไงในวันนี้ลาไปก่อนเลยครับ กับรายการ Comic World บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ